เรานิยามตัวเองว่าเราเป็น SME ที่บอกธุรกิจเทคโนโลยีเราไม่ใช่สตาร์ทอัพเพราะฉะนั้นธุรกิจที่เราทำเราก็ต้องมองถึงเรื่องของผลกำไรสุทธิแล้วก็คาดการณ์นะวางแผนไว้ว่าหลังจากที่เราเข้าไลฟ์แล้วเนี่ยก็ยิ่งจะเป็น springboard นะครับแล้วก็เราก็น่าจะมีโอกาสที่จะเข้า MAI ได้เราตั้งเป้าไว้ประมาณสัก 2-3 ปีครับ
Prachachat Wealth EP ที่ 29 วันนี้จะพาไปทำความรู้จักบริษัท Advanced Web Service จำกัดมหาชน บริษัทแรกที่กำลังจะเข้าซื้อขายในกระดาน Live Exchange ซึ่งเป็นกระดานหุ้นกระดานที่ 3 ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ไปร่วมพูดคุยกับคุณวิโรจน์ ศิริรัตนรักษ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Advanced Web Service จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นธุรกิจที่ออกแบบพัฒนาดิจิทัลเทคโนโลยีทางด้าน IT Solution และให้บริการ On Cloud Digital Platform ไปร่วมรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ พี่วิโรจน์ครับ
สวัสดีครับ
จริงๆก่อนจะถามที่มาที่ไปของธุรกิจอยากถามความรู้สึกก่อนครับว่าในฐานะที่เป็นบริษัทแรกที่จะเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ Live Exchange ซึ่งเป็นกระดานที่ 3 ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นประวัติศาสตร์แล้วเราก็เป็นบริษัทแรกของประเทศเลยที่ได้เข้าจดทะเบียนในตลาด Live Exchange ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับผม
เตรียมตัวมานานแค่ไหนครับกว่าจะมาถึงวันนี้ครับ
จริงๆก็ต้องบอกว่าก็เตรียมตัวสักระยะหนึ่งอย่างที่บอกเราก็ใช้เวลาในการเตรียมตัวไม่ถึงกับนานมากเพราะว่าอย่างแรกเรามีการตั้งเป้าหมายอยู่แล้วว่าเราอยากจะระดมทุนในตลาดพอดีจังหวะมาพอดีว่ามีตลาด Live Exchange เกิดขึ้นและที่สำคัญก็คือทางทีมงานของตลาดหลักทรัพย์เองกลต.เองเขาก็มีการ grooming อะไรต่างๆให้เราเลยทำให้เราเตรียมตัวไม่ได้ใช้เวลาเยอะมากครับผม
ถ้ามาดูรายละเอียดของธุรกิจ Advanced Web Service ธุรกิจหลักของเราคืออะไร แล้วก็เรามีเป้าหมายที่จะทำธุรกิจอื่นๆในอนาคตอีกไหมครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าตัวบริษัทเรา Advanced Web Service เราถือว่าเป็นผู้ออกแบบและพัฒนา IT Solution เป็นพวกออนไลน์แพลตฟอร์มแล้วก็ให้บริการ On Cloud Service Platform ส่วนมากก็เป็นลูกค้าองค์กรธุรกิจแล้วก็มีผู้ประกอบการ SME ด้วยสัดส่วนณปัจจุบันเนี่ยอยู่ในตลาดของงานลูกค้าเอกชนเป็นหลักประมาณ 98-99% ก็มีราชการนิดๆหน่อยๆที่เป็นลูกค้าเราส่วนตัวธุรกิจหลักๆเราก็จะมีแพลตฟอร์มอยู่หลากหลายตัวโดยหลักๆเนี่ยเราก็แบ่งธุรกิจเราเป็น2ส่วนส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นธุรกิจที่เราทำมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทเลยจนถึงปัจจุบันนะครับก็มี
ครับ
product อื่นเพิ่มเติมด้วยก็จะเป็นในกลุ่มของระบบเติมเงินชำระเงินแล้วก็บริหารจัดการตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติในส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับด้านการบริหารจัดการตั๋วแบบครบวงจรแล้วก็เป็นเรื่องของงาน IT Solution ซึ่งในกลุ่มที่2จะเป็นด้านซอฟต์แวร์เรียกว่าหลักๆซอฟต์แวร์ pure ๆเลยนะครับเรื่องของซอฟต์แวร์แพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นทั้งจัดการตั๋วเรื่องของบริการลูกค้าสมาชิกตัว CRM แม้กระทั่งจองคิวนัดหมายรวมถึงอันใหม่ๆที่เราพัฒนามาได้ 2-3 ปีละในเรื่องตัวของบล็อกเชนเราก็มีการพัฒนาตัวบล็อกเชนของเราขึ้นมาได้มีการยื่นจดสิทธิบัตรด้วยนะครับ
ดูจากธุรกิจเดิมแล้วก็ธุรกิจใหม่ที่เพิ่งเริ่มทำในแง่ของ Margin หรือว่าการทำกำไรเราคาดหวัง balance ยังไงครับธุรกิจระหว่างกัน
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าไอ้ตัวธุรกิจของเราเนี่ยเรามีทั้งธุรกิจดั้งเดิมซึ่งมี product เพิ่มเติมด้วยในกลุ่มธุรกิจนั้นก็มีในกลุ่มของธุรกิจใหม่ที่เป็นเรื่องของแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์ธรรมดาอยู่แล้วในกรณีที่ธุรกิจใหม่ๆยังไง margin มันต้องสูงพอธุรกิจที่มี high margin เราก็เพิ่มดำเนินการอยู่เพราะงั้นในกลุ่มของ
ครับ
S curve ตัวใหม่ๆเราจะได้ margin ที่ค่อนข้างที่จะสูงกว่าแต่อย่างที่บอกเรานิยามตัวเองว่าเราเป็น SME ที่ประกอบธุรกิจเทคโนโลยีเราไม่ใช่สตาร์ทอัพเพราะฉะนั้นธุรกิจที่เราทำเนี่ยเราก็ต้องมองถึงเรื่องของกำไรสุทธิก็จะมีการวิจัยพัฒนาแพลตฟอร์ม
ครับ
Product ใหม่ๆออกมาเพื่อให้อัปเดตในตลาดอยู่เสมอครับ
ถามในแง่ของแผนการระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ตอนนี้กระบวนการอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วครับแล้วก็คาดว่า plan ที่จะเข้าซื้อขายในตลาดวันแรกได้ประมาณช่วงไหนครับ
จริงๆ process ของเรานะเรายื่น filing ไปแล้วแล้วก็ทาง filing เนี่ย approve เมื่อตอนปลายเดือนที่แล้วเดือนนี้ก็จะเป็นช่วงของการที่เราเตรียมตัวเสนอขายแล้วก็จัดสรรเรื่องของโควต้านะครับของผู้ซื้อประมาณปลายเดือนก็น่าจะเป็นช่วงของวันจองซื้อทาง underwrite ก็จะกำหนดวันอีกทีนึงนะครับส่วนเราก็คาดการณ์ว่าภายในเดือนหน้าเราก็มีโอกาสที่จะเป็น first day trade ได้ทาง FA ที่ประเมิน value แล้วก็ทาง underwrite ที่เขากำหนดราคามาครับก็จะยังไม่ final ราคาก็อยู่ราวๆ2บาทถึง2บาท70ครับ
แผนจากการระดมทุนที่จะนำเงินไปใช้เรามีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างครับในแผนในช่วง 1-2-3 ปีตรงนี้ครับ
ตัวแผนระดมทุนของเราวัตถุประสงค์ในการใช้เงินเราก็มีอยู่ใน filing เราไม่ได้ใช้ในปีเดียวเราเป็นแผนที่ใช้ใน3ปีระหว่างที่เราใช้เงินที่ระดมทุนมาในการสร้างอะไรต่างๆมันก็จะมีรายได้กลับเข้ามาด้วยไม่ใช่เป็นลงทุนอย่างเดียวอันแรกก็เอาไปพัฒนาเซิร์ฟเวอร์ตัว Data Center ของเราพื้นฐานเพื่อลดค่าใช้จ่ายบน on cloud ที่เป็นค่าใช้จ่ายของ cloud ของต่างประเทศเราก็จะทำ local ที่เป็น on premise on cloud service ของเราด้วยส่วนหนึ่งกรณีที่เราเพิ่มลูกค้าจำนวนเยอะหรือว่าข้อมูลบางส่วนแล้วก็ on อยู่บน on cloud ที่เป็นของเราเองต้นทุนเราก็จะถูกลงก็ยังมีการพัฒนา Product ใหม่ๆ2อย่างทั้งหมดเนี่ยแผนเรามีอยู่ประมาณ 7-8 ข้อใน filing โดยส่วนมากก็จะเป็นในการที่จะเพิ่มเพื่อให้เกิดการตลาดการขายทำให้ธุรกิจที่เติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับ
ในแง่นักลงทุนก็อาจจะคาดหวังในแง่ของอัตราการทำกำไรพอจะบอกได้ไหมครับว่าเบื้องต้นถ้าดูจากการทำกำไรในช่วงก่อนปีโควิดแล้วก็ในอนาคตหลังจากระดมทุน IPO ไปแล้วสัดส่วนมันจะเพิ่มขึ้นกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหนครับ
ในแผนธุรกิจเราเนี่ยอย่างที่บอกเราเป็น SME เราทำธุรกิจเราเน้นเรื่องของ bottom line อยู่แล้วนะครับว่าเรื่องผลลัพธ์ของตัวธุรกิจเราอาจจะไม่ได้เรื่องของจำนวน transaction เท่าไหร่ทีนี้ตัว growth ของเราเราก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องถ้าดูอย่างเช่น 63 64เนี่ยถึงแม้เราจะได้ผลกระทบจากโควิดนะครับแต่ bottom line เราก็ยังโตจาก3ล้านเป็น10ล้านโดยที่ถ้าเราได้เงินในการระดมทุนมาแล้วเราได้ทำตามแผนที่เราวางไว้ก็คาดว่ามีการเติบโตเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ
มีแผนในอนาคตไหมครับว่าจะเลื่อนระดับตัวเองหรือว่าตัวของบริษัทเพื่อขยับไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ MAI หรือว่ากระดานเซ็ตครับ
บริษัทเราตั้งเป้าหมายไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าเราอยากนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI ก็มีการวางแผนทำเช่นระบบบัญชีทำเป็นตัวบัญชีเล่มใหญ่ตามมาตรฐานกลตนะมา 3 ปีละมีเรื่องของการทำ internal audit ไปอยู่ 2-3 งวดละตอนนี้เราก็อยู่ on process ที่เรากำลังจัดโครงสร้างแล้วก็ทำตัวมาตรฐานต่างๆเพื่อให้เตรียมพร้อมที่จะเข้า MAI แล้วก็คาดการณ์นะครับว่าวางแผนไว้ว่าหลังจากที่เราเข้าไลฟ์แล้วเนี่ยก็ยิ่งจะเป็น springboard เราก็น่าจะมีโอกาสที่จะเข้า MAI ได้เราตั้งเป้าไว้ประมาณสัก 2-3 ปีครับ
อยากให้เชิญชวนนักลงทุนแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นกับตัวบริษัทที่จะเป็นบริษัทแรกในกระดาน Live Exchange นิดหนึ่งครับ
ใน Live Exchange เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นกระดานของ SME แล้วก็ Startup เพราะฉะนั้นธุรกิจอาจจะเป็นธุรกิจที่ไม่ได้ใหญ่โตมากแต่ว่าเป็นธุรกิจที่จะเติบโตในอนาคตแน่นอนการที่ตัวเล็กเวลาโตที่จะโตได้ค่อนข้างที่ดีเพราะว่าเวลายิ่งระดมทุนได้มีแผนธุรกิจที่ชัดเจนการเติบโตใน Live Exchange ไม่ว่าบริษัทไหนที่เข้ามาจดทะเบียนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเติบโตได้สูงเนื่องจากสเกลของธุรกิจเหมือนเด็กกำลังโตก็อยากจะเชิญชวนถ้านักลงทุนที่สนใจโดยเฉพาะที่เป็นนักลงทุนในเกณฑ์ของที่ตลาด Live เขาเปิดให้นะครับไม่ว่าจะเป็น VC จะเป็น High Net Worth เป็นสถาบันเป็นบริษัทจดทะเบียนต่างๆอยากให้มองบริษัทที่อยู่ในไลฟ์ซึ่งก็น่าจะเป็นบริษัทที่มีการเติบโตที่ดีในอนาคตครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่วิโรจน์มากๆนะครับสวัสดีครับ
ได้สวัสดีครับสวัสดีครับ
กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า Prachachat Wealth ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ทางเพจ Facebook ประชาชาติธุรกิจและ YouTube ประชาชาติธุรกิจสำหรับวันนี้สวัสดีครับ